มาแทบกันแล้วกิน ไอ้นางกองกอย
จ้า
ใช้ผงชูรสป่ะ
ใช่ค่ะปู
มันคือจืดแต่ต้มไก่
ต้มไก่บ่ปู
นางหน่อยต้มปู
แม่นาช่วยต้ม
โอ้ ย
อืม
สาวพ่อมา
โอ้
ไม่เผ็ดเลย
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 ตักเจียวบักกอกใส่ปู
ลืมใส่เกลือบ่ปูเอา เออ
ตักเจียวใส่
เห็นแก้วว่าปูสองถ้วยหน่อยอยู่หั่น
ก็เห็นอยู่นั่นละ มันจืด
โอ้มันจืด
มันจาง
อืม
มันว่าพ่อเราวะว่าทานว่า
อืม บ่กำเกียใส่หลาย
พ่อจะหาตีนั่นตีนี่ไรพ่อว่าทานเมื่อที่เกิดเป็นอย่างเกินอยากตีคนอย่าง ว่าเป็นจังทันมาหาแข้งว่าเป็นจังทัน
ครับ
นกคือมาพ่อว่าหาตีนั่นหาตีนี่ว่าทาน
อืม
มันว่ามันตีเดี๋ยวบอกความเก่งนะ ผู้ใดเฮ็ดว่าแคบกับว่าจังทันแต่มันจางกับใจพ่อว่าเข้ม จะให้พูดว่าอย่างไร พอจะหาความจริงว่าเราแรงหลายว่าทันว่ามันได้ที่จะติพอว่าทัน กระช่องอยากคือคือฉลองวันที่รางวัลที่สามเนาะ รางวัลที่สามเออสิได้โชคได้ลาภอีกว่าเนาะจับให้จักไหวแล้วพอ จับให้จักไหวแล้วพอว่าทัน เดี๋ยวคำดูก่อนไหนเอามาคำดูสิอีนาง
อืมเอาต้นนั่นไหน
อีนางนาคน้อยไม่ใช่อีนางนาคด่านวะ อย่าเอิ้นผิดชื่อนะพ่อ
คำมึงดูปู
ข้ามมึงบ่ายมึงก่อน
อืม
อันไรสิชี้ปาปา เอ้าอันนี้กะว่า อันนี้กะว่าอ้าวมันว่าแมนก็มันบ่ายเขาว่าว่า อันนี้โอ้ยรายชื่อว่าแมน อันนี้ ว่าแมน คือว่าแมนหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนไปเรื่อย
หมุนหาหมุนหารางวัลที่หนึ่งนะคะ
หมุนไปเรื่อย
ๆหมุนไปเรื่อยๆคือรางวัลที่หนึ่งแล้วไงเห็นว่าเขาผ้าหมุนอยู่เห็นว่า หมุนจนวิ่ง เลขกระเถียงกันออก กูว่าถือออกก้อนมึงว่าทาง เขาหมุนจังที หมุนไปเออเอออันนี้เออ เออเอออันนี้ ว่าแมนว่าทาง
อ๋อ
เออเอออันนี้ว่าแมน
ๆมันอยู่ต้นที่บ่ปู
ว่าแมนเสียงใครมันห้องกรีดกรีดว่ะ
อืม
ของแท้ไร
คันห้องกรีดกรีดลงไป
ของพ่อ
ของลุงหน่อย
ของพ่อ
บักตักกะแตงแดงมาหลัง
ของพ่อ หกห้าศูนย์เจ็ดบ่ปู
กะตักกะแตงกะหนังว่ะ
อ๋อพ่อใช่หกห้าศูนย์เจ็ด
หกห้าศูนย์เจ็ดบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
อืม
มาห้องถึกจังหวะแต่ว่า
โอ้ บ่ให้ยิบอยู่นี่ไปห้องญี่ปุ่นเนาะปูโอ้
เอ๊ะมันนี่ตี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 ขึ้น
หกห้าศูนย์เจ็ดนะคะ
มาหูจักเครื่อง มาหูจักการตอบรับ อ๋อจักกะแตนแต่พ่อจักกะแตน
โอ้
ว่ารู้ใจพ่อ
อืมหกห้าศูนย์เจ็ด
เออกะเท่านั้น ว่าได้งากนะ อยากได้ที่โตก็เอาที่โต อยากได้ถามก็เอาถามโต
ตามตัวพ่อปู
ว่า ว่าอยากได้หก
อยู่ทางหน้าอยู่ทางหลังเหรอปู
ร่างกายอยู่ไทยอ๋ออีนางนกเปียกว่าท่านงวดก้อนเอาทั้งหนามอีพอเฮ็ดทีวีก้อนมึงว่าท่าน นั่นล่ะเลขเถียงกันพ่อว่า
โอ้
คนหนักคนหนักกูออกก้อนกูออกก้อนมาท่านพ่อบอกว่าหายอยู่ไทยเขา งวดนี้คืออยู่ไทยบ่ เมื่อที่ทีวีออกข้างหน้า
อยู่ที่ทางหน้าปู
คือมีบอกว่าฟังขั้ว เอออ่ะเดี๋ยวถ่ายกับเดี๋ยวถ่ายว่าท่านว่า เดี๋ยวถ่ายกับเดี๋ยวถ่ายเท่านั้นละพ่อว่าท่านขี่ข้านเถียงว่าท่านว่าอืม อ่ะในเมื่อขี่ข้านเถียงโอเคแล้ว บ่ายเบิ่งว่าไม่
อืมมันห้องมากกว่าเนาะปู
อืม ส่งเสียงมาเลย
อืม
อยู่นี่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 ว่าท่าน
อยู่นี่อยู่นี่ เออนี่
จังไรจังไปห้องว่าจังไร รถขั้นของพอขี่อยู่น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 ี่ว่าท่านว่า แต่ลงไปเบิ่งฉันก็อยากห้องจัก คิดว่าพอตัวหรือ พอว่าได้ตัวไร งวดนี้พอสิชี้ขั้นไหน ไปกองฉลากเดี๋ยวให้มันไกลมือก็อย่าเป้าบอกคน
จังค่อยขี่เนาะปู
เออเขาสิหูจักว่าพอขี่ขั้นไหนเขาสิไปรัดทางพอนะ พอว่าได้ยานเนี่ยเขาสิรัดทางถามเลย อืม แล้วป้าว่าว่าไกลมือก็ ไกลมือสักก่อนแล้วจังเอา เอ้า แซ่บเท่ามือนี่ก็ได้ วันที่สามที่สองเนาะ
บ่ว่านลืม
แซ่บอยู่ อืม ชวนว่า บักมาแดง บักตักกะแตนบี ห้องว่าดีเนาะ ของแท้อยู่ได้ มันที่เอาทั้งหน้ามาออกทั้งหลังได้
เอาข้างหน้าเอาข้างหลัง
มันที่เอาทั้งหน้ามาออกทั้งหลัง คืออยู่ได้ อืม ถามให้มันถือแล้วมึง ถามให้มันถือแล้วอีนางนกเปียบเออ อีนางอกเปียบหนึ่งหกห้าชามแล้วเออ
อืม
ทำให้มันถูกนะ
มันซื้อไม่ได้
เลขรถพ่อน่ะทางหน้าทางหลังน่ะเอาทางหลังมาใส่ทางหน้าแล้วก็เอาทางหน้ามาใส่ทางหลังโอเค
เกี่ยงไปเลยละปูเนี่ย
โอเคแล้ว ได้ทุกหลักได้ทุกหลักแล้วไปคิดได้ อย่าไปคิดหลายอย่าไปคิดมากให้น้องรับฟันดีลูกร้านก็เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆว่าตัวไรอย่าเฝ้าไปคุบเอาคุบเอาแล้วรถอะไรเขาสิว่าไม่ขายหอดมือวันที่ถามถึงเกี้ยงแผงว่าค่ะ
เคลียร์ไปเรื่อยๆนะปู
ตัวไรเอาวัดอีพอบอกว่าค่ะ โอ้ พิจารณาก่อนตัดสินใจสิ มิฉะนั้น จะเหลือแต่เฉาเหียน ต้องพิจารณานะ ก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจเข้าใจไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคจ้า
โอเค ชาติแล้วเปลี่ยน
อืม
หลังเปลี่ยนอยู่บ่ปู่
เปลี่ยนหนัง เปลี่ยนเวลาไหม
เปลี่ยนเวลา
บ่ได้เปลี่ยนเลยกัน เพราะว่ามันเปลี่ยนอยู่แล้ว เมิดไปว่ะ
แล้วของยิ้มเราด้วยจ้ะปู่จ้ะ
เอาว่ามันแล้วเลยนะเพราะเราแล้วอยู่
เอฟ ซี
จ้า
ถวายทำบุญครับ
อ้าวมาของยืมแล้วรวย
ครับ
ฝากร่วมบุญเนาะลูกเนาะ เอฟ ที
แม่
เอฟ ที ปู่ตา
ครับผม
รายงานด่วนพ่อว่าค่ะ ข้างอีพอว่าอย่างนี้ฉันอีพอก็กินข้าวว่ารับนอนว่าแฉะ กินข้าวว่ารับนอนว่าแฉะ โอ้ยเราปีนท้องปันเลยใครนอกพอ
เดี๋ยวว่ารับต้นมาเสีย
ก็ให้มันเป็นไปตามกรรม มาล่ะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอาให้มิโชคมิรามิโชคมิหมานให้เงินไหลน่องให้ท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อได้ก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวยสมมันนั่งอยู่โดนนี่มันปวดขาเหมือนเราได้พอว่าสั่น เอาเดี๋ยวนี้ไม่แห้งหมด
สาธุ
เอาโชคหมานร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยทุกคนนะ เออเอาไปพิจารณาเบื้องเต็มหน้ากระดาษไปลูก
เต็มแล้วปู
เออเต็มแล้วพิจารณาเบื้องแล้วลูกเด้อ
พิจารณาตัว
อันไหนมันต่ำกับร้ายกับอันนั้นละแม่
พิจพิจารณาตัวใดแล้วปู
มันต่ำเลย
ก็พิจารณาตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาสิ จนถึงวันที่หนึ่ง
โอ้
แล้วก็ถึงวันที่หนึ่ง โอ้ยพอมาคือหลาย พิจารณาเบิ่ง
อืมแต่วันที่หนึ่งเลยจ้ะ
พิจารณาดูให้เรียบร้อยก่อนตัดสินใจเพราะว่ามันมีความเสี่ยง
ครับ
พ่อบอกไปเลยถึงว่าท่านบอกด้วย
มันก็เต็มกระเป๋าเลยปู
เว้าเล่นคือคือว่าไปคือนะ
โอ้ยบอกแตะขาอ่อนแต่น้องเด้อปู
เอาลูกหลานกับว่ามาพอเว้าเนาะพ่อกับว่าเว้าให้ฟังคือคือ
ลอตเตอรี่
พ่อว่าท่านบอกเลยจ้ะ
ไม่เศร้าแล่นลง
มื้อเช้าเรียนลงเกือบบ่ทันเลย
เออพ่อกับลูกหลานว่าอยากฟังปู่ตาว่าว่าว่าถือกระตามเขาเลยว่าว่าแต่ได้ฟังเราเว้าว่าสั่น ฟังเราเว้าว่าถือกับว่าเป็นหยังหรอกว่าค่ะ พ่อกับเว้าไปชื่อๆได้หรอพ่อว่าท่านบอกเลยจักโต พากันไปชื่อจังไรจัง เต็มกระเป๋าแล้วไอ้นั่งกองกอน เว้าเลยชื่อๆหลังมันไม่ยุ่งนำละคันเว้ายุกกระได
เอาไปขายออก
อืมได้ตกใจหลายไปขายรางวัลที่หนึ่งเขาได้ทำ ถ้าไปขายออกเขาได้ถือ ตกใจไว้ว่าอีพ่อว่าว่าแมนว่า คันว่าแมนกับว่าเว้าเรา มันก็ถึงไม่ยุ่งนำละ
ครับ
แล้วจะโชคไพ่โชคมัน
ครับ
ให้แต่เราหน้าเมืองฉันรู้ว่า เออ นึกที่เอาน้ำเขาเมื่อถือโตเขียนไว้อย่างก็เอา
ปีใหม่เด้อ
คันไม่เงินถือ
ปู่ปีใหม่เด้องวดหน้านี่ปู่งวดสิมานี่
เออว่าได้ว่าปีเก่าจังเลย วันที่หนึ่งจังได้กับปีใหม่แท้แน่นอน ส่วนวันที่สามสิบจังได้ก็เป็นปีเก่าพอว่า
เอฟ ซี รอคอยเดิปู่เอ้ย
เออหูจักคือว่ารอคอย คันว่าหูจักว่ารอคอยว่าได้มาเบาคู่มือหรอก คักแน่นะ ว่าได้เบา ว่าได้ฟังว่าเป็นทางไม่พอ พ่อคือกันคันพ่อว่าได้เบาพ่อกับว่าเป็นทางคือกัน
ครับ
ลูกหลานว่าได้ฟังลูกหลานกับว่าเป็นตาอยู่ตาเอาว่าสั่นว่า ผู้รังคนโทรศัพท์รุดมือแตกครับ นอนฟังอีพอหรอว่าสั่นไปใช้ถือไปว่า ว่าสั่น
ครับ
ตกแตกบาทนี้เงินบ่มีคือตายกูบาทนี้ว่าสั่นไปขอเบิ่งน้ำมูกับว่าได้ เงินเดือนกับว่าท่านออกกูสิเฮ็ดจังไรดีเนาะ ว่าสั่น ว่าเป็นตาอยู่ว่าเป็นตาเอา โทรศัพท์รุดมือแตก คักบ่ ผู้ละคนก็ตกน้ำจอม บ่ได้เบิ่งทำตายทำอีพอบาทนี้ว่าสั่น เงินก็แห้งว่าไม่แห้งประหยัดว่าสั่น ก็แห้งว่าตกแตก ไม่ถือว่าได้ฟังเลยมันก็ดีก็ว่าได้ฟังจักหน่อย ขั้นฟังคู่มือว่าถือได้หลายโต ถ้าฟังมือออกแค่เดียว เพราะว่างวดนี้มีโค้งสุดท้ายด้วยนะ โค้งสุดท้ายนะจะบอกให้ วันที่สามสิบโอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดให้เดี๋ยวพ่อจัดให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนเข้าใจไหม
ครับ
ชื่อพ่อได้ฟังนั่นละเอาเอาเท่านี้เราอย่าเว่าโดนร้าย
ครับ
ปวดขาว่าฉันว่า เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานโชคปู่โชคคนแล้วลูกเด้อรำรำรวยรวยถูกหวยทุกคนเอาเอาเดี๋ยวดีไม่แห้ง
สาธุสาธุปู่
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ